มาใช้หนี้เขา มาใช้หนี้ค่ะ
อันนี้กินอะไรต่อลูก
โอ้ยมีตับ ตับหมดแล้วคะวันนี้ โอ้โห
เหลือแต่ไก่กับหมู
อ๋อ ไม่ต้องทอนค่ะ ขอบคุณนะคะนี่
เอาอะไรต่ออะไร
ไม่ไม่ไม่เอาแล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ
วัน
อย่าง
โอ้
ผัดวุ้นเส้นอันนี้น้ำตกหมูเนี่ยอร่อยลาบน้ำตกหมูชิ้น
ตกหมู
ต้มยำไก่เห็ดนางฟ้าผัดวุ้นเส้น ไข่พะโล้ขนมจีนน้ำยานครปฐม และอร่อยนะเหลือถุงเดียวแล้วน้ำตก แบบลาบนี่แหละหมูชิ้น ทอดมัน ทอดมันก็อร่อยเนาะน้ำจิ้มอยู่ข้างล่าง
อันนี้ไก่เนาะ
เออต้มยำไก่น้ำใสต้มยำใส่เห็ดนางฟ้า
อืม
ขนมจีนน้ำยา
อ่ะอันนี้แหละค่ะ
ข้าวเอาปะ
ไม่ไม่ค่ะ มีแล้ว
ขนมเอาไหม
ไม่ค่ะ ยี่สิบห้าเกี๊ยวอยากได้เกี๊ยวหมดยัง
เกี๊ยวไม่มีค่ะมีแต่ปอเปี๊ยะนะคะลูก
อ๋อ เออปอปอเปี๊ยะลูกเรียกผิด ขายชิ้นยังไงคะ
ไหนอ่ะ
เอาเอาสามค่ะ อืมหอมหอม
ได้หมดมันแข็งแรงอยู่นะหนู อ๋อมันแข็งแรงอยู่
ใส่น้ำตกยี่สิบห้าบาทเนาะ แล้วก็ ปอเปี๊ยะชิ้นละสิบบาทจ้าเนาะ บ่รู้ว่าตลาดเขาขายจั่งใดเนาะทุกคน เอิ้นผิดไปกินกัน นี่ทุกคนเวลา บางครั้งเราบ่มีบัตรนะ เขาก็เปิดให้เนาะ เราก็บอกขอบคุณค่ะ เพราะว่าบางครั้งอะเราลืม เราลืมการ์ดหั้นนะ บางคนก็รอนะ รอแบบว่า รอ รอท่าคนมีการ์ดเข้า เพราะว่าคอนโดมันก็เน้นความปลอดภัยอยู่แล้วนะทุกคน ถ้าผู้ใดบ่มีการ์ดก็คือเข้าบ่ได้ <laughs> ไป เราไปกินข้าวกันเลยเนาะนี่ ซื้อกินบ่หลายดอกยามมื้อเช้าอะ ถามหาตับอะ ให้ ให้ป้าเพิ่นเนาะ ให้ป้าเพิ่นยี่สิบบาท มื้อวานนี้ติดหนี้อันนั้นเพิ่นน่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ พี เอฟ ซี ทุกทุกท่าน นี่แหละนะทุกคนเนาะ เห็นบ่กับข้าวที่ออนไป ซื้อเนาะยี่สิบห้าบาท แล้วก็ ซื้ออ่าปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะชิ้นละสิบบาทเนาะ ออนก็เอาสามชิ้นเนาะ ก็นึกว่า สามชิ้นยี่สิบหั้นนะ <laughs> แต่เพิ่นแต่เพิ่นขายชิ้นละสิบบาท ออนก็บ่แน่ใจว่าตลาดเขาขายเท่าใดเนาะ เพราะว่า เห็นอยู่แต่ว่าบ่ได้ซื้อ เพราะว่ามันมันจะเป็นก้อนใหญ่ เดี๋ยวจะไปเบิ่งในตลาดว่าเขาขายเขาขายชิ้นเท่าใดนะทุกคน <laughs> แล้วก็เนาะที่ออนไปใช้หนี้อ่ะ คุณป้าคนนั้นคือเมื่อวานนี้นะทุกคน ออนมีเงินยี่สิบกว่าบาทยี่สิบห้าบาท แต่ออนอยากกินแหนมไม้หนึ่งแล้วก็ตับสองแล้วก็ข้าวเหนียวสองนะทุกคน แล้วป้าเพิ่นบอกว่าจั่งใดรู้บ่ เพิ่นบอกว่า ไม่เป็นไร เอาของป้าไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอามาให้ก็ได้ ไม่เป็นไร ผู้อ่อนว่า แบบว่าเขาค้าขายนะทุกคน แบบคนเพิ่งเห็นกันหั้นนะ คนแบบเพิ่งเห็นกันกะให้เลยบ่ แต่สิ่งสำคัญก็คือที่ออนเห็น อ่า น้ำใจของคนไทยและของป้าคนนั้นคือ เพิ่นมีน้ำใจหลายหลายเนาะ เพิ่นมีน้ำใจหลาย เพราะว่าเฮาเงินบ่พอ เพิ่นก็ยังแบบว่า ให้เฮาติดหนี้ได้เนาะ ให้เฮาติดหนี้ได้โดยแบบบ่สงสัยอิหยัง นี่แหละเขาเอิ้นว่าการมีน้ำใจนะทุกคน การมีน้ำใจเป็นสิ่งที่ดีมากๆ และออนก็ได้พบและก็ได้รับนะทุกคน ออนก็ต้องขอขอบคุณป้าคนนั้นหลายๆเด้อจ้ะ ออนก็เอาเงินไปให้เพิ่นแล้วนะทุกคน มื้อเช้านี้ออนให้ยี่สิบบาทเนาะทุกคน แต่ออนน่ะติดหนี้เพิ่นสิบห้าบาท ออนก็เอาให้ยี่สิบบาท ออนบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องทอนนะคะป้า หนูให้เลยเพราะว่าเมื่อวานหนูติดหนี้ป้า <laughs> และออนก็ไปซื้อกับข้าวยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบาท และออนย่างผ่านร้านเพิ่น หนูหนูเพิ่นน่ะ มาเอา มาเอาหมูก่อน ออนก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววันหลังหนูมาอุดหนุนใหม่ โอ้โห เพิ่นแบบเอิ้นเฮาเลยนะทุกคน เพิ่นเอิ้นเฮาโดยที่แบบว่า เพิ่นทั้งให้เฮาและก็ทั้งอันนี้เฮาก็แบบว่าเงินยี่สิบบาทห้าบาทเฮาก็ให้เพิ่นไปซะ ถามว่าออนติดใจอิหยังบ่ ออนบ่ติดใจ แต่ออนดีใจด้วยซ้ำนะที่ได้ให้เพิ่นเนาะ ถามว่าหลายบ่ก็บ่หลายดอก แต่มันมีแบงค์ยี่สิบเฮาก็ให้ยี่สิบไปเลยเนาะทุกคน แบบว่าเพิ่นก็มีน้ำใจกับเฮาหลายหลายอะ เดี๋ยววันหลังจะไปอุดหนุนใหม่ ออนก็ซื้อตับสองไม้วานนี้ แฟนบอกอุ้ยตับแบบว่าตับก็แซ่บเนาะ เพราะว่าแฟนจะแฟนออนน่ะจะเป็นคนบ่มักกินหวานเลยเนาะ แบบมันบ่หวานเลยเพิ่นว่า เออออนว่าเดี๋ยววันหลังจะไปอุดหนุนร้านป้าเพิ่นใหม่ คือร้านในละแวกนี่น่ะ แถวแถวคอนโดที่ออนอยู่น่ะ ออนรู้จักหลายอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าออนซื้อกินหั้นนะ แบบบางครั้งอะ ออนแบบเบื่อการเฮ็ดกับข้าวหั้นนะ ถามทุกคนนะแบบแบบว่าถ้ากลายว่ามีกับข้าวหลาย กลายเป็นว่าเบื่อกับข้าวอิหยังประมาณนี้ อยากซื้อกินบ้างนิดๆหน่อยๆอิหยังประมาณนี้ เฮ็ดกินบ่อยก็เมื่อยนะทุกคน เมื่อยหยัง เมื่อยคิดกับข้าวบ่ออก <laughs> ที่ที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ ออนเฮ็ดบ่มีอิหยัง บ่ปูอะ บ่หมูกับปลา บ่ปลาก็ไก่เนาะ แค่นี้แหละ สลับไปสลับมา ปลาไข่อิหยังประมาณนี้ สลับไปสลับมา โอ้ย สะ สนั่นหวั่นไหว แต่สิ่งสำคัญก็คือเฮ็ดให้ออนได้รู้จักเนาะ รู้จักการให้การแบ่งปันนะ แต่ออนก็บ่รู้ดอกว่า เพิ่นก็ให้คนและก็ ก็มีบ่คนที่ว่าติดหนี้เพิ่นแล้วบ่ให้ เห็นผ่านๆอิหยังประมาณนี้ ออนก็บ่แน่ใจ แต่สิ่งสำคัญ เพิ่นก็ต้องเบิ่งหั้นแหละเนาะทุกคนว่า ว่าเฮาอยู่แถวนี้บ่ เฮาย่างไปบ่อยๆบ่ เพิ่นจั่งได้ให้ติดได้นะ แบบว่า เออ ออนว่าเฮ็ดแบบเฮ็ดเป็นจั่งซี้เนาะ แม่ค้าทางนี้เนาะ เพิ่นแบบเพิ่นให้ใจก่อนนะทุกคน บ่มีก็สามารถติดหนี้ได้ แล้วนะทุกคน แล้วบ่ บ่แม่นแค่ บ่แม่นแค่ร้านป้าคนนี้นะที่ให้ออนติดหนี้ คือจะมีอ่ารถเขาเอิ้นรถซาเล้งบ่ทุกคนเป็นรถมอไซค์หั้นนะ แต่ก็มีแบบผลหมอกผลไม้ห้อยถุงละยี่สิบห้า แล้วก็พวกขนมขนมพวกผักพวกหยังสิบบาทสิบบาทอะ มันจะมีพี่คนหนึ่งนะทุกคนเพิ่นไปขายอยู่ เพิ่นไปขายอยู่หน้าโรงงานของออนเนาะ เพิ่นไปขายตลอดเวลาบ่มีผักบ่มีหยังก็ออกมาเอานำเพิ่น แล้วทุกคนคนในโรงงานน่ะเพิ่นจะบอกว่าแบบเงินมันหมุนบ่ทันนะนะทุกคน เพิ่นก็จะให้ติดหนี้ไว้ก่อนเนาะ เพิ่นก็จดจดไว้พอวันเสาร์เงินออก เพิ่นก็มาเนาะ เพิ่นเพิ่นก็มาเอาอะนะทุกคน แล้วบ่ได้คิดดอกเบี้ยอิหยังเลยนะ เพิ่นใจดีมากๆเลยนะทุกคน เพิ่นเป็นคนอีสานนะ แต่ออนก็ลืมถามว่าเพิ่นเป็นคนจังหวัดใดเนาะ เพราะว่าเว้าจากันแบบม่วนนะ แบบพ้อกันยามใดก็โอ้ยหยังประมาณนี้ แบบเว้าม่วนหูโลดนะทุกคน โอ้ย แล้วออนก็ออนก็ติดหนี้เพิ่นคือกันแหละบางครั้งก็เอาไปเอาแตงโมบางครั้งเงินบ่พอนะทุกคน ไปเอาแตงโมให้แฟนไปเอาแตงโมลูกหนึ่งอ่า ลูกละห้าสิบบาท บางครั้งก็เอาผักสิบบาทหยังประมาณนี้แล้วก็ส่วนมากเอาผลไม้พวกองุ่นพวกหยังอิหยังที่เพิ่นเอามาแซ่บเบิด ออนรู้สึกว่าแซ่บเบิดแต่ว่าออนติดหรืออิหยังก็บ่แน่ใจนะทุกคน แต่สิ่งสำคัญก็คือออนมักเบิดผลหมอกผลไม้ที่เพิ่นเอามามันหวานมัน มันมันแซ่บ <laughs> มันแซ่บอะ แต่บางแต่บางเทื่อกับเวเวลาของมันเสียนะออนก็จะบอกเพิ่นแล้วเพิ่นก็เอามาแทนได้ เพิ่นบ่ได้ให้เราเสียเงินฟรีๆได้พี่คนนั้นคือกันทุกคน เพิ่นบ่ได้ให้เสียเงินฟรีๆเราก็บอกว่า เออเอื้อยอันนั้นน่ะหมากไม้อันนั้นน่ะมันเสียเบิดเด้อหนูกินบ่ได้โอเคซั้นเอาอันนี้ไปก่อนซั้นเอาเอาอันนี้ไปแทนก่อนเดี๋ยว วันหลังสิบอกสิบอกคนที่เพิ่นเอามาเพิ่นคนที่เพิ่นรับผลไม้มาหั้นนะมันเสียหั้นก็บ่ได้อันนี้นะทุกคน เห็นบ่เพิ่นบ่ได้เอาเปรียบผู้บริโภคหลายเนาะทุกคนในนี้ เพิ่นแบบว่าเวลาของเสียคล้ายๆว่ารับประกันสินค้าให้เราโอ้โฮเหมือนแบบเหมือนในห้างใหญ่ๆโลดนะเพิ่นขายอะ เวลาเราบอกว่าเออกินบ่ได้เด้อเอื้อยหมากอันนี้มันเน่าเบิดข้อยกินข้อยข้อยอุตส่าห์หิวข้าวข้อยสิกินอดกินซ้ำเพิ่นก็มาๆมาเอาอันนี้ก่อนก็ได้นะเลือกไปเพิ่นว่าสิเอาอิหยัง คือเพิ่นจะขายถุงละห้าถุงละยี่สิบห้าบาทบ่แพงเนาะ พวกองุ่นพวกอิหยังคือกันเนาะหมากไม้หมากหยังเพิ่นขายยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาท โอ้ออนว่าน่ากินเด้อแต่ก่อนออนมาบ่อยๆอะออนซื้อเป็นพวงเป็นพวงเป็นพวงแล้วได้จะมีเงาะจะมีลองกองจะมีอ่าอิหยังอีก มีฝรั่งเนาะมีเงาะมีฝรั่งมีลองกอง มีละมุด มีลำไยแต่ลำไยน่ะออนบ่ค่อย อ่า คือบ่ได้กินเลยเนาะเพราะว่ากินแล้วก็เจ็บคอหั้นนะเพราะว่ามันหวานนะทุกคน <laughs> เพิ่นใจดีเนาะใจดีให้คนในโรงงานติดหนี้เนาะบ่ว่าจะเป็นคนลาวคนพม่าเพิ่นก็จะจดชื่อไว้ เวลาวันเสาร์เพิ่นก็จะมาเอาเงินนะทุกคนจะมารับ จะมารับเงินบ่ได้คิดขี้ดอกเลย เพิ่นโอ้โฮออนว่า แต่แต่เดี๋ยวนี้ออนบ่ได้ติดแล้วเนาะเพราะว่าออนบ่ได้ค่อยได้กินแล้วบางครั้งออนก็เอ้ยเมื่อยที่จะกิน <laughs> ว่าหากมีเงินสดเฮาก็ให้เงินสดไป แบบขี้คร้านนะนะทุกคน ขี้คร้านเวลาเงินออกมาแล้วจ่ายหั้นจ่ายนี่ <laughs> แต่นานๆกินทียามมื้อเช้ากันนะทุกคน เวลาออนไปเฮ็ดงานออนก็จะเห็นเพิ่นอยู่แถวๆนี้ ออนก็เอาผลไม้จากเพิ่น บางครั้งแบบเฮากินข้าวแล้วมันเลี่ยนๆหั้นนะ เฮาก็เอาผลหมากไม้ที่มันส้มๆบ่อิหยังประมาณนี้ โอ้ แซ่บเบิดทุกอย่างนะ บอกไว้เลย โอเคเนาะจ้า คลิปนี้ออนก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะ แค่แบบว่ามาเล่าความประทับใจและกะการที่เฮาเห็นเฮาหยังเนาะ คลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้า ขอขอบคุณพี่ เอฟ ซี ที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้หลายๆเด้อจ้า พ้อกันใหม่ อี พี หน้า ไปแล้วจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย